สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะพามาดูละครสั้น Roblox เรื่องใหม่นะที่เพิ่งคิดมาเมื่อกี้เลย มาเรามาดูกันเรื่องสุ่มสุ่มพลังนะทุกคน ระบบอยากให้สุ่มพลังไหม ได้สิ เดี๋ยวฉันจะเริ่มสุ่มพลังจาก พิซซ่า คาร่า มาม่า และซาร่า ระบบรอฉันด้วย ระบบ คุณคือใคร เราคือเพื่อนของสี่คนนั้นไงล่ะ เรื่องจริงไหมผู้สร้างของฉัน เรื่องจริง ว่าแต่นายชื่อว่าอะไรหรอ อ๋อ เราชื่อว่าฮาบิทน่ะ ระบบรอเราแป๊บนึงนะ เราขอไปแต่งตัวใหม่ก่อน เสร็จแล้ว จะให้ฉันสุ่มเลยไหม เอาเลย งั้นรอบนี้ฉันจะเริ่มจาก ฮาบิท พิซซ่า มาม่าค่ะซาร่า คาร่า ฮาบิทได้เสกอะไรก็ได้ ซึ่งเป็นพลังที่หายากมาก พิซซ่าสามารถยกสิ่งของให้ลอยไปลอยมาได้ มาม่าได้พลังแข็งแกร่ง ซาร่าได้อ่านใจ คาร่าสามารถควบคุมหรือเสกพายุได้ ถือว่าเป็นหายากอันดับสอง เพราะว่าอันดับหนึ่งก็คือเสกอะไรก็ได้ คลิปก็อาจจะจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับสำหรับละครสั้น Roblox ตอนนี้ บ๊ายบาย
Vai tomar só rajadão.